อ๋อ ก่อน ก่อนหน้าที่จะมารู้จักกับสายนี้ ก็เป็นคนที่ใจร้อนไง ใจร้อนมากๆจนแบบว่าใครพูดอะไรไม่ได้เนี่ยก็ต้องเป็น
อืม
เขาเรียกว่าปี๊ดขึ้นเลย แต่พอมารู้จักและทำสังฆทานอีกรอบนึงก็รู้สึกว่าเย็นลงนะในความรู้สึก
มีเหตุผลมากขึ้น
มีเหตุผลแล้วก็ไม่วู่วาม
อืม
จาก พอพูดมาปุ๊บ เรียกว่ามันปี๊ดขึ้นปี๊ดขึ้นพอ ไง ไอ้นี่เราเย็นลงแล้วก็ปล่อยทิ้ง <laughs> หมายถึงว่า อืม
รู้จักละวางได้
รู้จักระวางเพราะว่ามีน้องสนับสนุนพี่แต่ก่อนพี่อย่างเงี้ย ทำไม ถึงไม่ตอบโต้เขาเหมือนก่อน
อืม
ก็เลยเออก็ปล่อยมันเถอะ <laughs> อะไรประมาณนี้มันเป็นเองโดยอัตโนมัตินะโดยไม่ได้ตั้งใจรู้ไหมอันนี้
อืม อืม คิดว่ามันเกิดจากการ ออกสังฆทานตัดเวร ก็เกิดจากการดับล้าง แล้วก็เกิดจากการสร้างองค์พระธรรมเข้าไปใน กายในจิต ทีนี้องค์พระธรรมเนี่ยท่านไปปรับสภาพ ของจิตใจ พอจิตใจของเราได้อาหารทิพย์อาหารธรรม คือองค์พระธรรมเนี่ยเป็นอาหารทิพย์อาหารธรรม ท่านได้ไปปรับแล้วความละเอียดอ่อนมันเกิดขึ้น จิตของเราก็เลยยกฐานะจาก ปุถุชนคนธรรมดา ขึ้นไปสู่ของความเป็นเทพเป็นเทวดา มันก็เลยละเอียดอ่อนลง มันก็เลยไม่โกรธไม่เกลียดอะไรง่ายๆ มันก็ยกระดับขึ้นไปพอสมควร อยู่ที่ว่าเราจะสร้างต่อไหมถ้าเราสร้างต่อมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเป็นพรหม ก็คือชั้นสูงก็ถึงขั้นพรหมวิหารธรรม เมื่อถึงขั้นพรหมก็จะมีธรรมะของพรหมอยู่สี่ข้อ หนึ่งเมตตา สองกรุณา สามมุทิตาสี่อุเบกขา เนี่ยเป็นธรรมะของพรหมนะ คือพระพรหมเนี่ย ท่านมีเมตตา คือปรารถนาดีรักใคร่กับคนทุกคน คือสร้างมิตรไมตรีกับคนทุกคนนะ คือเมตตา ไม่อดไม่อยากก็เพราะเมตตาเมตตานี่แหละเป็นสิ่งที่ช่วยให้ มนุษย์ รักษาศีล รักษาธรรมได้เพราะเกิดจากเมตตา กรุณาความสงสาร คนที่ยังอยู่ในห้วงของความทุกข์ คนยังแก้ปัญหาของตัวเองไม่ได้ คนยังหลงทางอยู่ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ท่านก็กรุณาชี้แนะ แล้วส่วนมุทิตาก็คนไหนที่ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็แสดงความยินดี หรือว่าเรียกว่าอนุโมทนาถ้าภาษาของของ ของของพระท่านใช้คำว่าอนุโมทนาก็คือการแสดงความยินดีต่อคนที่ประสบความสำเร็จ ในชีวิต ของการเรียนในชีวิตของการทำงานในชีวิตของการแต่งงานในชีวิตของการปฏิบัติธรรม ส่วนอุเบกขาก็คือว่า เข้าไป วางตัวเองเป็นกลาง
ไม่วาง
วางตัวเองก็คือ ไม่ไปกระทบ กระทั่ง คนที่สูงกว่าต่ำกว่าอะไรเงี้ยก็คือวางในในในท่ามกลางก็คือทำตัวเองเป็นคนที่ ไม่สร้างปัญหากับใครอันนี้ก็คือว่ามันอยู่ในขั้นของอุเบกขาธรรมเหมือนกัน อ่ะอย่างนั้นเอาแค่นี้ก่อนเนาะ